แนะนำเลเซอร์เซนเซอร์นะครับ ตรวจจับวัตถุตัวนี้นะครับ ในชุดก็จะมีเซนเซอร์นะครับ มีสายยาว หนึ่ง เมตร มีอุปกรณ์ ยึดนะครับ มีสกรูให้ สอง ตัวนะครับ Output นะครับจะเป็น เอ็น พี เอ็น นะครับ มี Output เส้นสีดำเป็น เอ็น โอ แล้วก็มี Dual นะครับ ก็คือให้ Output เส้นสีขาวเป็น เอ็น ซี ให้ด้วยนะครับ ระยะทำการนะครับ โดยปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เซนนะครับ ซึ่ง ระยะทำการเนี่ยนะครับมีผลกับสีของชิ้นงานด้วยนะครับ ถ้าเราใช้กับชิ้นงาน ทั่วไปนะครับ ที่ไม่ใช่สีดำนะครับ ระยะทำการจะทำการได้ ปกตินะครับ ยกเว้น หากเป็นชิ้นงานสีดำเนี่ยนะครับ ระยะทำการของเขาจะสั้นลง นะครับ นิดหนึ่ง เนื่องจากว่าสีดำจะมี คุณสมบัติในการดูดกลืนนะครับ ทีนี้มาดูการใช้งานนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเซนเซอร์เลเซอร์เนี่ยจะมีตัวโพเทนนะครับ หรือเกือกม้าให้เราปรับระยะนะครับ หากเราหมุนมาทางบวกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ เพิ่มระยะทางในการตรวจจับนะครับ หากเราหมุนไปทางลบเนี่ยก็จะเป็นการลดระยะทางในการตรวจจับนะครับ ในที่นี้ผมลองส่องอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซนนะครับ จะเห็นว่าตรวจจับได้นะครับ เป็นไฟ สี สีส้มนะครับ ทีนี้ผมจะลองถอยออกมานะครับ ถอยออกมา ถอยออกมาจนตรวจจับไม่ได้นะครับ จะเห็นว่าถอยออกมายังตรวจจับได้อยู่ เนื่องจากว่าเราปรับ ในส่วนของ ระยะเนี่ยไว้ที่ไกลพอสมควรนะครับ ผมจะลองปรับระยะให้สั้นลงนะครับ โดยการหมุนทวนเข็มหรือว่าหมุนไปที่ทางเครื่องหมายลบนะครับ นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าพอเราปรับระยะให้สั้นลงนะครับ จากเดิมนะครับที่เคย detect ได้นะครับ ก็จะ detect ไม่ได้ นั่นหมายความว่าเราจะต้องนำเซ็นเซอร์เข้าไปใช้กับชิ้นงานที่ระยะใกล้ ระยะใกล้กว่าเดิมนะครับ กรณีที่เราต้องการใช้ระยะไกลๆนะครับ ก็ให้เราทำการปรับที่ตรงนี้นะครับ ปรับมาทางเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็รอจนกว่า จะจะ detect ได้นะครับ นี่คือ detect ได้ สามารถนำไปใช้ที่ระยะ สามสิบห้า ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่าลืมว่าสีของชิ้นงานมีผลกับระยะนะครับ ยิ่งสีมีความดำมืดนะครับ ระยะที่ได้จะสั้นลง แต่ถ้าสีมีความสว่างนะครับ อย่างเช่นโลหะหรือสีทั่วไปนะครับ อย่างเช่นยาหม่องนะครับ สีส้มนะครับ สีเหลืองนะครับ พวกนี้ ก็จะตรวจจับได้ ยกเว้นชิ้นงานที่มีความใสอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ลำแสงจะทะลุผ่านไป ตัวนี้จะตรวจจับไม่ได้นะครับ การใช้งานก็ประมาณนี้ครับ